สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Serlip Channel ครับ โอเค วันนี้ผมก็ได้เมาส์มาใหม่ก็คือเป็นเมาส์นะโบสคิด macro นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาตั้ง macro กันนะ ก็จะลองเล่นดูเห็นเขาบอกว่าดีอะไรนักหนา ก็จะสอนตั้งด้วยแล้วกันนะไปดูคลิปเขามาแล้ว เดี๋ยว โอเค driver is working โอเคกำลัง driver มันค้างไอ้สัส driver มันค้าง เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ มันแหลกนะ คือแบบคลิกไม่ได้เลยนะ โอเคได้แล้ว ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เข้ามาเข้ามา เฮ้ย เมาส์กูหลอนนั่นน่ะ ทำไมนะครับ ทำไมมันกดคลิกไม่ได้วะ เป็นเพราะผมไปทำอะไรหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ง่ายแล้วบอทโอเคได้แล้ว โอเคได้ละ นี่ <coughs> แล้วผมจะตั้งไปในตัวนะ โอเค ผมก็ใช้มาโคซองเนาะ new แล้วก็สาม record สามหนึ่งงี้ใช่ปะน้องผมมัน <coughs> เดี๋ยวนะ แล้วตรงนี้เป็นสิบหกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ใช่ป่าวะ เห็นในคลิปเขาบอกมา ก็ดาว เมาส์แม่งชอบหลอนว่ะคิผมลองเมาส์ก่อน เออ มันก็ปกติหรือมือกูหลอนวะ Modify เป็นสิบหก ก็จะใช้เป็น delay สิบหกครับ แล้วก็จะมาลองเล่นดูนะว่าเป็นไง สิบหก สิบหก ก็ apply ต่อไป basic setting แล้วก็ ไหนดี นี้ ก็ reset เราตั้งมาที่ macro เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ก็ไหนอีกดีวะ ตรง back แล้วกันที่ดูในคลิปมาเนาะ นี่ตรงนี้ apply โอเค แล้วไปดูในเกมกันเลยครับ สวัสดีครับ โอเค ผมก็ได้ตัดเข้ามาไว้ในเกมแล้วนะ นี่ผมก็จะใช้เป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Dragon นะครับ นี่ของก็ โอเค แล้วก็จะมาดูกันว่าฉายา เอ้ย มาดูกันว่า มาโครที่ผมตั้งจะเป็นยังไงนะ เป็นมาโครของนับโวสควิดใช่ป่าวะ นับโวอะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้อ่านไม่ค่อยออก เอาเป็นนับโว เอ็น เอ็ม สี่สิบ แล้วกัน
Let's go.
อ่า แล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ก็สอนวิธีตั้งไปในตัวเลยนะครับ โอเคนะ โอเค เราจะกดแบบ เดี๋ยวลองแบบ 31 ก่อนแล้วกัน 31 ก็ประมาณนี้ อันนี้แบบกด 31 นะ เดี๋ยว ถ้าเป็นมาโครจะเป็นยังไง มัน มันตะกุกตะกักนะผมว่า มันแบบ มันสับไม่ค่อยออกนะครับ มันยังไงไม่รู้นะ มันแบบ แต่มันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ แต่มันก็ยังไงล่ะ หรือว่าเป็นที่มือผมก็ไม่รู้นะ <coughs> เนี่ยก็ได้ปกตินะ สำหรับใครที่อยากซื้อก็ซื้อได้นะ ไปหาซื้อได้นะ ก็ถือว่าดีนะ มันราคาก็แค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โอเค อีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ทั้งจะมารีวิวมาโครแล้วก็รีวิวทั้งเมาส์ด้วยแล้วกันเนาะ แต่ผมขอไม่ให้ถ่ายแบบนอกจอนะ เพราะว่าโทรศัพท์ไมค์มัน เอ้ย โทรศัพท์มันถ่ายไม่ค่อยชัด ลองใหม่ ตอนนี้จะตั้งใจละ แต่ถ้า เนี่ย ถ้าเราคลิกรวมๆจะเป็นเงี้ย มันเอ็กเมาส์เลย นะฮะ แต่ถ้าใช้กับปืนเนี้ย ถ้ากดปุ่มข้างๆเขาเรียกปุ่มไฟอ่ะ ปุ่ม fire F I R E ตรงเนี้ย ตรงข้างๆ ถ้าคุณนะกดค้างแบบมันลั่นโคตรไว โอเค นอกเรื่องเยอะ เอาตรงนี้กัน ผมว่าถ้าเทียบกับ 31 ก็พอกันนะ เอาใหม่ก่อน นี่คือโยกนะ ปกติ 31 มันจะโยกยากใช่ไหมตอนนี้ทั้งโยกทั้งยิงได้ปกติ อ่ะ มันอาจจะหลอนนิดนึงนะ ถ้าคอมใครคอมไม่แรงแบบ frame rate ตกเนี้ยนะครับ ก็จะแบบมันจะติดขัดนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ อีกสักรอบนึง เอาให้มันหมด magazine นี้ก่อน หมดแบบทั้งชุดอะ เห็นปะ เนี่ยบางช็อตมันจะเป็นเงี้ย มันชอบเป็นอย่างเงี้ยนะบางช็อต บางช็อตมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเงี้ย นะ เนี่ย ยิงไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะเอ่อถ้าสำหรับใครที่อยากจะจับจองก็ซื้อได้ตามที่ห้างนะ ตัวนี้ผม เขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์นะ คือมารีวิวเฉยๆนะครับ นี่คือ คิว คิว โอเคนะ ก็เดี๋ยวให้มันหมดก่อนแล้วกันมาลองกันเรื่อยๆ อ่ะเป็นอีกละ มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ โอเคนะก็ ก็ถือว่าดีนะ ในเกณฑ์ดี แค่ราคาน้อยๆแต่ก็พอได้ไม่โดนแบนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะ ก็แค่มารีวิวกัน แบบพอรู้เรื่องแบบคร่าวๆนะ ถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้ที่ เจ ไอ บี นะ เฮ้ย กูจะโดนอะไรมา เนี่ย ก็ควงดีอยู่พอสมควรนะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ